ด่วนลมแรงสุดพีคที่สุดวันนี้ พรุ่งนี้เริ่มแล้ว สิบสองถึงสิบสาม มกราคม หนาวที่สุดในรอบปี หกแปด เหนืออีสานหนาวจัด อุตุประกาศฉบับที่เจ็ด ฝน ลม ห้าจังหวัดนี้รับมือเลยพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงลาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝนคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ ห้า จังหวัด อากาศหนาวเย็นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน อุณหภูมิที่จะลดต่ำลงประกาศกรมอุตุฉบับที่ เจ็ด รวมถึงแนวโน้มฝนและอากาศหนาวเย็นในอีก สิบห้า วันล่วงหน้า และในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เนื่องจากในวันนี้มีบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นหรือเส้นไอโซบาร์ที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ระหว่าง หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาลที่ปกคลุมในขณะนี้ ดังนั้นจึงทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ในด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุม ก็ทำให้มีลมกระโชกแรงเข้ามา ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาแล้วในหลายพื้นที่ ทั้งภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก และคลื่นลมแรงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งในวันนี้คาดว่าจะเป็นวันที่พีคที่สุดของลมกระโชกแรงนะครับ จะเป็นวันที่ลมกระโชกแรงที่สุดในรอบฤดูหนาวของปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ สิบเอ็ด มกราคม ซึ่งในวันนี้พื้นที่เสี่ยงที่จะต้องเฝ้าระวังในด้านของลมกระโชกแรง โดยจะเน้นตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และตาก ส่วนภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกทุกจังหวัด ต้องเฝ้าระวังในด้านของคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง หรือ Storm Surge ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นในด้านของลมกระโชกแรงที่เข้ามา ก็จะพัดพาบริเวณเส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นลงมา ลมกระโชกแรง จึงทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิลดลงอีก สามถึงห้า องศา ส่วนภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศา ซึ่งแน่นอนชัดเจนนะครับว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้กับเช้าของเมื่อวานนี้ บริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินเอง จากที่เมื่อวานนี้อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศา เช้าของวันนี้อุณหภูมิ สิบสี่ องศานะครับ เรียกกันได้เลยนะครับว่าวันเดียว อุณหภูมิลดลง เจ็ด องศาเลยนะครับพื้นที่อื่นอุณหภูมิลดลงกี่องศากันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ คาดว่าวันนี้จะเป็นวันที่ลมกระโชกแรงที่สุด และในวันพรุ่งนี้และมะรืนนี้ สิบสองถึงสิบสาม มกราคม จะเป็นวันที่หนาวที่สุดพีคที่สุดในรอบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในด้านของอุณหภูมิที่ลดลง บริเวณยอดดอยยอดภู ก็จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ดูแลสุขภาพ ระวังอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศที่แห้งและลมแรง จากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนด้วยนะครับ และจะทำให้คลื่นลมมีกำลังแรงขึ้น โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝน คลื่นจะสูงมากกว่า สี่ เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนนะครับ อ่าวไทยและอันดามัน คลื่นลมแรง คลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร ส่วนอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และห่างจากฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน และเรือเล็กทะเลอันดามันให้งดออกจากฝั่งจนถึง สิบสาม มกราคมนี้นะครับ ในด้านของลมกระโชกแรง ก็มักนำมาซึ่งความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน โดยเฉพาะนะครับ ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่เขาใหญ่ ในด้านของไฟไหม้ก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ สาม มกราคมที่ผ่านมา จนถึงในขณะนี้ สิบเอ็ด มกราคม ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีลมกระโชกแรง ดังนั้นก็ยากที่จะควบคุมเพลิงนะครับ แอดมินก็ภาวนาอยู่ว่าจะไม่เหมือนบริเวณพื้นที่สหรัฐอเมริกา โดยเมื่อวานนี้ก็เกิดไฟลุกโหมกระหน่ำราวกับหนังวันสิ้นโลก สภาพเมืองในลอสแองเจลิสในสหรัฐอเมริกา เผชิญกับไฟป่าครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์รัฐเสียหายกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้านบาทนะครับ และมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้า ราย บ้านเรือนถูกทำลาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย หลัง ส่วนเมืองแอลตาดีนา รัฐแคลิฟอร์เนีย ถูกไฟป่าเผาไหม้บ้านเรือนกว่า เจ็ดพัน หลังจนหมดทั้งเมืองนะครับ มูลค่าความเสียหายกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไฟยังควบคุมไม่ได้ เนื่องจากลมร้อนและแห้ง จากทะเลทรายโมฮาวี และพื้นที่สูงทางตะวันออก พัดแรง ในฤดูใบไม้ร่วง และต้นฤดูหนาว นักดับเพลิงทำงานกันอย่างหนัก ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคมเป็นต้นมานะครับ แต่สภาพลมแรงทำให้เพลิงลุกลามและการควบคุมเป็นไปอย่างยากลำบาก ซึ่งประเทศไทยของเราก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ ไม่อยากให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินเกิดขึ้น ดังนั้นแอดมินจึงออกมาเตือน และกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ซึ่งล่าสุดออกประกาศเตือนเป็นฉบับที่ เจ็ด ในเรื่องของอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยรวมทั้งทะเลอันดามัน กระทบจนถึง สิบสาม มกราคม หกแปด สิบเอ็ดถึงสิบสาม มกราคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกจากประเทศจีน แผ่เสริมปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ทำให้อุณหภูมิลดลงและลมแรง ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิลด ห้าถึงเจ็ด องศา ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนลด สี่ถึงหก องศา ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ จากอากาศที่หนาวเย็นลง ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากอากาศที่แห้งและลมแรง ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงพัดปกคลุมภาคใต้ อ่าวไทย ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่ทางตอนล่างของภาค คลื่นลมอ่าวไทยและอันดามันมีกำลังแรง คลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สี่ เมตร อันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน สำหรับเรือเล็กทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งจนถึง สิบสาม มกราคมนี้ ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ก็ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ในด้านของคลื่นลมแรงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก แปด จังหวัด ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส นอกจากนั้นแล้วนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยา ยังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เฝ้าระวังปริมาณฝนตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มกราคม สองพันห้า หกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิลดลงอีก สองถึงสี่ องศา ต่ำสุด สิบสามถึงสิบเก้า องศาและสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศา โดยต่ำสุด สิบถึงสิบเจ็ด องศาและสูงสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศา โดยต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาและสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา ต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศา โดยต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา ส่วนทางตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ดังนั้นขอการติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ